สวัสดีค่ะทุกคนป้าลงมาดูข้าวค่ะว่า ข้าวมันเหลืองพอเกี่ยวหรือยังแต่มาดูแล้วมันก็ ยังค่ะประมาณนี้ นะคะพี่น้อง นะคะ นะคะทุกคนข้าวกำลังจะเป็นน้ำนม ยังไม่พอเกี่ยว ค่ะ แล้งก็แล้งฝนก็ไม่ตกค่ะ ด้านนี้ก็ เหลืองๆนี่ข้าวยังไม่พอเกี่ยวค่ะเป็นข้าวดีดข้าวเด้ง เขา ขึ้นมาปนกับข้าวของเราเนาะแล้วก็เขาก็แก่ก่อนแล้วก็ร่วงเม็ดร่วงลงไปเนี่ยค่ะ มันเป็นปัญหามากๆค่ะ มันเป็นปัญหามากๆข้าวดีดข้าวเด้งขึ้นมา เขาก็จะเบียดข้าวที่เราหว่าน ทำให้ข้าวที่เราหว่านนี่ขึ้นมาไม่ได้เลยขึ้นมาก็ไม่งาม ทีนี้ข้าวดีดเนี่ย เขาขึ้นมาเขาก็จะงามขึ้นก่อนงามก่อนท้องออกรวงก่อน แล้วก็ร่วงหล่นทีนี้เราหว่านอีกเขาก็จะขึ้นอีกอยู่อย่างนี้แหละค่ะมันจะเป็นปัญหา ปัญหามากๆทำให้เราไม่ได้ข้าวค่ะ ทำให้เราไม่ได้ข้าวเนื้อที่สามไร่เนี่ย มีข้าวที่เราหว่านน่ะนิดหน่อย นอกนั้นจะเป็นข้าวดีดข้าวเด้งหมดเลยค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ข้าวที่เราหว่านจะเนี่ยค่ะที่เขียวๆเนี่ยจะเป็น แค่นี้ค่ะ ไอ้ที่เหลืองๆนะข้าวดีดข้าวเด้ง ขึ้นมาแล้วทีนี้เขาก็แก่ก่อนแล้วเขาก็ร่วงเด้งนี้หมายถึงว่าเขาแก่แล้วก็ดีดออกเขาเรียกเขาดีดเด้งออก ประมาณนี้ค่ะ ด้วยความแห้งแล้งค่ะความแห้งแล้งเราก็ปั๊มน้ำใส่น้ำที่คลองปั๊มใส่ ข้าวก็ไม่งามไม่ท้องก็เลยยืดอายุ การท้องการเก็บเกี่ยว ยืดอายุออกไป ค่ะ กำหนดของเขาก็พอเกี่ยวแล้วค่ะแต่นี่ยังเกี่ยวไม่ได้ข้าวยังเขียวกำลังจะเป็นน้ำนม นะคะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เอง นะคะ พามาดูนาข้าว ว่าข้าวพอเกี่ยวหรือยังป้าก็ไม่ค่อยได้ลงมาหรอกค่ะก็เลี้ยงเด็กๆดูแลเด็กๆนั่นแหละ ดูแลหลานเนาะดูแลหลานทำงานบ้านทำนู่นนี่นั่นก็ ถ้าพาหลานลงมาก็ไม่ได้พาเขาเดินลงมานี่เพราะว่ามีสองคน แบบคนนึงเดินไปทางนึงคนนึงเดินไปทางนึงเราเอาไม่ไหวถ้ามีคนเดียวแต่ฟอร์จูนนี่จะพาลงมาบ่อย ฟอร์จูนชอบ ชอบแมลงชอบเต่าทองชอบอะไรสัตว์เล็กๆทุกอย่างนะเขาชอบหมด มินจูไม่ค่อยชอบ เด็กนิสัยไม่เหมือนกันค่ะ วันนี้ก็พามาชมข้าวนี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณ เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ แล้วก็ ป้าบัวก็ฝาก เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ แวะไปเยี่ยมเยือนได้ค่ะ บ้านสวนชินโชติ แฟมิลี่ค่ะ ชื่อเฟซป้า ก็แวะไปเยี่ยมเยือนได้ค่ะ ไปกดติดตามให้ป้าหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ